พนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยานำตัวนายถงหยวนฟู่ผู้ต้องหาชายชาวจีนไปสอบปากคำเพิ่มเติมมีล่ามแปลภาษา เข้าร่วมด้วยใช้เวลานานกว่า3ชั่วโมงค่ะอีกทั้งยังได้เรียกตัวพ่อของผู้เสียชีวิต มาสอบปากคำขณะเดียวกันในวันนี้นางสาวมยุรีจำจรัสผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดชลบุรีได้เดินทางมาพบกับพ่อผู้เสียชีวิตเพื่อแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือและการเยียวยาซึ่งผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินในส่วนนี้ประมาณ 200,000 บาทนอกจากนี้มูลนิธิสวิงยังได้นำทนายความเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านคดีกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตพนักงานสอบสวนจะทำการส่งไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด รวมทั้งประเด็นแผลผ่าตัดบริเวณท้องว่าเกิดก่อนการเสียชีวิตหรือหลังเสียชีวิตและยืนยันข้อเท็จจริงที่ว่าปอดหายไปหรือไม่รวมถึงประเด็นอื่นๆที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ขณะที่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจได้ทำการควบคุมตัวนายถงหยวนฟู่ผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยตำรวจได้ให้ผู้ต้องหาสวมหมวกกันน็อกแล้วก็สวมเสื้อเกราะเพื่อป้องกันการถูกประชาทัณฑ์จากญาติและประชาชนที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เบื้องต้นตำรวจคัดค้านการประกันตัวค่ะเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีแล้วก็เป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ